เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีในช่วงบ่ายวันเดียวกันของวันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พระพรหมกวีเจ้าคณะภาคสามพร้อมด้วยคณะสงฆ์ทั้งหมดเดินทางต่อไปยังอำเภอท่าหลวงจังหวัดลพบุรีเพื่อมอบบ้านสังฆประชานุเคราะห์คณะสงฆ์ภาคสามให้กับนายรุ่งเพชรแจ่มบุรีในการนี้คณะสงฆ์อำเภอท่าหลวงนำโดยพระครูอมรธรรมรัตน์ผู้รักษาการแทนเจ้าคณะอำเภอท่าหลวงในส่วนราชการโดยมีว่าที่ร้อยตรีส่งผลแป้นแก้วรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีปฏิบัติหน้าที่แทนผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีนายวัลลภสนแก้วนายอำเภอท่าหลวงนายพิรมพดุงกินนายกเทศมนตรีตำบลบ้านท่าหลวงผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นกำนันผู้ใหญ่บ้านและผู้เกี่ยวข้องพร้อมด้วยชาวบ้านท่าหลวงถวายการต้อนรับพระพรหมกวีเจ้าคณะภาคสามประธานมอบบ้านสังฆประชานุเคราะห์คณะสงฆ์ภาคสามโดยมอบให้นายรุ่งเพชรแจ่มบุรีบ้านเลขที่หกร้อยสิบหกหมู่สามตำบลท่าหลวงอำเภอท่าหลวงจังหวัดลพบุรีนายรุ่งเพชรแจ่มบุรีเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติตามหลักเกณฑ์ที่คณะสงฆ์ภาคสามกำหนดไว้มีจิตอาสาสนองงานคณะสงฆ์ในงานด้านศาสนพิธีต่างๆตั้งแต่อดีตเจ้าคณะอำเภอท่าหลวงทั้งสองรูปจนถึงปัจจุบันและยังให้ความช่วยเหลือในชุมชนเท่าที่ตนจะทำได้ทั้งทางโลกและทางธรรมด้วยเหตุนี้คณะสงฆ์อำเภอท่าหลวงจึงนำเรื่องเสนอของงบประมาณจากกองทุนสังฆประชานุเคราะห์คณะสงฆ์ภาคสามโดยพระพรหมกวีเจ้าคณะภาคสามเมตตามอบปัจจัย สองแสน บาทในการสร้างบ้านและได้รับการสนับสนุนสงเคราะห์ร่วมโดยท่านเจ้าคุณดอกเตอร์พระโสพลพัฒนาคุณที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคสามมอบอิฐบล็อกจำนวน สองพัน ก้อนกองทุนสัจจะบริจาคทรัพย์เพื่อสาธารณสงเคราะห์คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีโครงการหนึ่งร้อย ร้อยดวงใจมอบปัจจัยสมทบ หนึ่งหมื่น บาทคณะสงฆ์อำเภอท่าหลวงร่วมบริจาคสมทบ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทรวมงบประมาณในการสร้างบ้านหลังนี้รวมทั้งสิ้น สามแสนห้าหมื่น บาทมีพื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยสี่ ตารางเมตรด้วยความเมตตาของคณะสงฆ์ภาคสามที่เห็นเป็นรูปธรรมถือเป็นการให้ที่มั่นคงถาวรเป็นรากฐานในการเริ่มต้นดำเนินชีวิตของครอบครัวนายรุ่งเพชรแจ่มบุรี ว่าที่ร้อยตรีส่งผลแป้นแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้กล่าวถึงความเมตตาที่คณะสงฆ์ภาคสามโดยพระพรหมกวีเจ้าคณะภาคสามนำพาคณะสงฆ์ภาคสามตอบแทนน้ำใจชาวพุทธที่ช่วยกันทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้สืบต่อมาจนถึงทุกวันนี้และยังกล่าวฝากโครงการหนึ่งร้อยร้อยดวงใจให้พี่น้องประชาชนได้ทราบถึงความห่วงใยที่คณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีมีต่อญาติโยมในอำเภอท่าหลวง
ชาวอำเภอท่าหลวง ทุกท่านครับนะครับก็ต้องขอนมัสการขอบพระคุณนะครับในดำรินโยบายแล้วก็ ขอนมัสการขอบคุณนะครับพระคุณเจ้าทุกรูป ที่ท่านได้ ร่วมกันนะครับในการเมตตาให้กับพี่น้องชาวจังหวัดลพบุรี แล้วก็วันนี้เป็นพี่น้องชาวอำเภอท่าหลวงนะครับ พี่น้องประชาชนที่มีข้อจำกัดในเรื่องของที่อยู่อาศัยนะครับให้ได้รับโอกาสนะครับในการที่จะมีที่อยู่อาศัยที่มั่นคงนะครับถาวรแข็งแรงนะครับในการอยู่อาศัยอย่างมีความสุขนะครับอย่างเช่นบ้านหลังนี้นะครับที่เห็นก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทางคุณรุ่งเพชรนะครับแจ่มบุรีนะครับและก็ครอบครัวนะครับที่วันนี้ได้รับการพิจารณานะครับคัดเลือกจากคณะสงฆ์และก็ผู้นำท้องถิ่นท้องที่นะครับเห็นว่าเป็นผู้ที่มีความประพฤติดีเป็นผู้มีคุณธรรมศีลธรรมช่วยเหลือส่วนรวมได้รับโอกาสได้รับการพิจารณา ให้เป็นผู้ที่ได้รับนะครับในการสร้างบ้านตามโครงการสังฆประชานุเคราะห์ในวันนี้ก็เชื่อว่ากำลังใจจากที่หัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนราชการนะครับพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะนะครับพระเดชพระคุณนะครับพระพรหมกวีและพระคุณเจ้าทุกรูปนะครับที่ได้มาที่บ้านมาเป็นกำลังใจที่บ้านหลังนี้นะครับนะเชื่อว่านะครับเจ้าของบ้านจะได้นำนะครับกำลังใจนี้นะครับในการที่จะประพฤติปฏิบัติตนนะครับ อยู่ในหลักศีลธรรม อยู่ในคุณสมบัติที่ได้รับโอกาสได้รับการพิจารณาคัดเลือกรักษาความดีนั้นไว้ดุจอย่างเกลือรักษาความเค็มตลอดไปนะครับซึ่งก็เชื่อว่าทาง คุณรุ่งเพชรนะครับแจ่มบุรีและครอบครัวนะครับเป็นผู้ที่ช่วยเหลือส่วนรวมนะครับจึงได้รับโอกาสในครั้งนี้นะครับนะ ประการต่อมานะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับท่านนายอำเภอและก็ทีมงานแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนราชการแล้วก็โดยเฉพาะท่านนายกเทศมนตรีตำบลบ้านท่าหลวงนะครับพร้อมทีมงานแล้วก็พี่น้องประชาชนทุกท่านที่ทุกภาคส่วนนะครับที่ได้มีส่วนร่วมกับทางคณะสงฆ์ในครั้งนี้นะครับที่ได้ เป็นส่วนร่วมนะครับในการร่วมกันนะครับสร้างบ้านสังฆประชานุเคราะห์จนเสร็จสมบูรณ์นะครับอย่างสวยงามงดงามนะครับซึ่งบ้านหลังนี้มีความมั่นคงแข็งแรงแล้วก็ใหญ่โตเป็นพิเศษนะครับที่เคยไปมอบบ้านมาหลายๆหลังนะครับหลังนี้ถือว่าเป็นบ้านที่มีความ ใหญ่โตเป็นพิเศษให้มีความงดงามสมกับเป็นบ้านโครงการสังฆประชานุเคราะห์ตลอดไปแล้วก็กราบเรียนพี่น้องประชาชนนะครับว่าโครงการสังฆประชานุเคราะห์เป็นโครงการที่พี่น้องประชาชนได้โอกาสสอง สองประการประการแรกได้มีโอกาสร่วมทำบุญนะครับซึ่ง หนึ่งร้อยร้อยดวงใจตามโครงการสังฆประชานุเคราะห์พี่น้องประชาชนทำบุญหนึ่งร้อยบาท เมื่อพี่น้องประชาชนประสบปัญหาสาภัยพี่น้องประชาชนจะได้รับโอกาสในการดูแลถ้าหากเสียหายทั้งหลัง หนึ่งแสนบาทถ้าหากว่าเสียหายบางส่วนก็ได้รับตามที่เสียหายจริงนะครับอันนี้ก็เป็นโอกาสสำคัญนะครับก็ขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนร่วมกับทางคณะสงฆ์นะครับด้วยการสมัครเป็นสมาชิกนะครับโครงการสังฆประชานุเคราะห์หรือโครงการหนึ่งร้อยร้อยดวงใจอยากจะฝากท่านนายอำเภอนะครับได้ขับเคลื่อนนะครับร่วมกับทางคณะสงฆ์นะครับช่วยสนองงานของคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีในการที่จะประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่อำเภอท่าหลวงนั้นสมัครกันให้ครบนะครับนะทุกหลังคาเรือนนะครับนะเพื่อเป็นการร่วมทำบุญด้วยกันแล้วก็เป็นการที่จะให้พี่น้องประชาชนนั้นเสมือนกับว่ามีหลักประกันนะครับโดยเฉพาะบ้านผู้ที่มีความยากจนยากไร้นะครับนะหนึ่งร้อยบาทนะครับถ้าเกิดสาธารณภัยได้รับช่วยเหลือ หนึ่งแสนบาทนะครับถ้าไม่เกิดภัยก็ถือว่ามีส่วนในการร่วมทำบุญให้กับพี่น้องประชาชนผู้ที่ประสบปัญหานะครับอันนี้ก็อยากจะขอเชิญชวนนะครับในโอกาสนี้ก็ต้องขอกราบนมัสการขอบพระคุณพระเดชพระคุณนะครับพระพรหมกวีและพระคุณเจ้าพระเถรานุเถระทุกรูปแล้วก็ขอบคุณผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกท่านกราบขอบพระคุณครับ
จากนั้นพระพรหมกวีเจ้าคณะภาคสามมอบหมายให้ท่านเจ้าคุณพระภาวนาสมณคุณรองเจ้าคณะจังหวัดลพบุรีเจิมป้ายบ้านเพื่อเป็นสิริมงคลในการอยู่อาศัยต่อไป การมอบบ้านให้นายรุ่งเพชรแจ่มบุรีในวันนี้ยังได้รับของขวัญจากคณะสงฆ์จังหวัดลพบุรีในโอกาสขึ้นบ้านใหม่โดยพระครูวิธานธรรมวิสุทธิ์เจ้าคณะอำเภอเมืองลพบุรีมอบตู้เย็นหนึ่งเครื่องพระสร้างคนเจ้าอาวาสวัดถ้ำตะโกมอบข้าวสารอาหารแห้งเครื่องครัวพร้อมด้วยชุดเครื่องนอนความเมตตาของพระพรหมกวีเจ้าคณะภาคสามสิ่งเล็กๆที่เป็นพลังแรงใจให้ญาติโยมผู้มาร่วมพิธีท่านจะมอบเหรียญหลวงพ่อโตกัลยาณมิตรวรมหาวิหารกรุงเทพมหานครเพื่อเป็นที่ระลึกให้ทุกคนได้ร่วมกันสร้างความดีแบบนี้ต่อไปและทุกครั้งในการมอบบ้านในทุกๆสถานที่จะจัดให้นำถุงยางชีพมอบให้ชาวบ้านกลุ่มเปราะบางเพื่อเป็นกำลังใจให้ดำเนินชีวิตกันต่อไปถุงยางชีพในวันนี้จัดทำขึ้นโดยคณะสงฆ์อำเภอท่าหลวงบริจาคปัจจัยร่วมกันซื้อของเพื่อจัดทำถุงยางชีพมอบให้ชาวบ้านเป็นการตอบแทนน้ำใจที่ญาติโยมดูแลใส่บาตรพระสงฆ์ในทุกเช้าและยังทำนุบำรุงพระพุทธศาสนามาจนถึงทุกวันนี้คุณผู้ชมจะติดตามการทำงานของคณะสงฆ์ภาคสามทั้งสี่จังหวัดและกิจกรรมต่างๆของวัดผู้น้อยนี้ได้ในที่นี่เศรษฐีเรือทองสำรวยแสงม่วงถ่ายภาพรัชดาทรัพย์สินรายงานจากสำนักงานข่าวมูลนิธิเศรษฐีเรือทองวัดผู้น้อยพบกันใหม่คราวหน้าวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีทุกคนทุกท่านค่ะ
เอวังตวังวิชโยโหหิตยาสุทยมังคะเลอปราทิตปาลังเกสีเสปทวิโภคะเลอภิเสเกสาภพุทธานา